รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับรายการอุ่นใจใกล้หมอที่ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ นะครับ บ่ายโมงห้าสิบนาทีวันพุธ โรงพยาบาลสุขุมวิทมีข้อมูลที่ได้เนื้อหาสาระได้ความรู้แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับ อย่างกรณีของภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ ซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ แต่เผอิญว่าวันนี้นะครับ มีเคสของผู้ป่วยท่านหนึ่งนะครับ วัยก็ หกสิบ ต้นๆ แต่ว่าเกิดภาวะที่ปวดหัวเรื้อรังแบบว่าเป็นไมเกรนมามีมากว่า สิบ ปีแล้ว เพียงแต่ว่าในปีหลังๆนี่เกิดมีอาการแทรกซ้อนด้วยตอนตื่นนอนตอนเช้า ก็คือเกิดความอ่อนเพลีย แล้วก็รู้สึกง่วงเหงาหานอนต้องไปงีบกลางวัน สุดท้ายก็ไปเข้ารับการตรวจรักษาจากคุณหมอที่ประจำอยู่แล้วนะครับ ไปฟังจากคุณมารินีได้เลยครับ
คือเริ่มแรกเลยปวดหัวไมเกรน รักษาหลายโรงพยาบาลเลยค่ะ มีอยู่วันหนึ่งก็ปรึกษาคุณหมอว่า เอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้แบบนั่งที่ไหนก็หลับ แล้วก็เพลียอะไรเงี้ย ดูโทรทัศน์ก็หลับ นั่งในรถก็หลับ คุณหมอก็เลยส่งไปทำ sleep test ก็ถึงได้รู้ว่าชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเราหยุดหายใจไปสองร้อยกว่าครั้ง ซึ่งเป็นเคสที่รุนแรงมาก คุณหมอให้ใส่เครื่องค่ะ ก็ให้ลองมาใส่สองสามเครื่องดูอะค่ะ แต่ทีนี้ก็ใส่ไม่ได้อะ คือเป็นคนปวดหัวอยู่แล้ว พอมีอะไรมาบีบขมับมาพันรอบศีรษะก็จะปวดหัวนอนไม่ได้อีกอะค่ะ ก็เลยปรึกษาคุณหมอว่าเหมือนแบบมีวิธีอื่นไหม เพราะว่าใส่ไม่ได้จริงๆอะค่ะ ก็กลับไปหาคุณหมอหลายครั้งเลยค่ะ ว่าคุณหมอมีวิธีอื่นไหม คุณหมอก็บอกมีวิธีนี้ค่ะ ทันตอุปกรณ์แล้วก็ผ่าตัด คุณหมอแนะนำว่าให้ไปทำกับอาจารย์เปรมทิพย์ที่อยู่โรงพยาบาลสุขุมวิทนะคะว่าอาจารย์เชี่ยวชาญทางด้านนี้อะค่ะ
ตอนนี้พบกับคุณหมอรุจยาพูลสวัสดิ์แพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านหูคอจมูกประจำโรงพยาบาลสุขุมวิทจะมาให้ข้อมูลภาวะการหยุดหายใจตอนหลับด้วยครับ
คำว่าภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับเกิดจากการที่ว่าขณะที่คนไข้นอนหลับไปแล้วมันมีออกซิเจนเข้ามาน้อยลงสาเหตุมันก็มีได้หลายสาเหตุส่วนกลางระบบสมองหรือว่าเกิดจากการอุดกั้นก็ได้อาจจะไม่ได้มาด้วยภาวะนอนกรนก็ได้คนไข้อาจจะมาด้วยเรื่องของมีอาการปวดศีรษะหลังตื่นนอนทำให้รู้สึกว่าเหมือนมีปวดหัวเรื้อรัง มีเรื่องของแบบปากแห้งคอแห้ง รู้สึกไม่สดชื่นหลังตื่นนอนได้ค่ะ ในเรื่องของการตรวจวินิจฉัยของภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับนะคะ ถ้าดีที่สุดก็คือต้องเป็นเรื่องของการตรวจ sleep test แต่ว่าที่ละเอียดที่สุดก็คือเป็น type ที่หนึ่ง ซึ่งทางโรงพยาบาลสุขุมวิทก็มีเป็นการตรวจแบบ type ที่หนึ่ง ส่วนคืนที่มาตรวจคนไข้ก็คือเอากระเป๋าเข้ามาใบเดียวเข้ามาได้เลย แล้วก็ตอนเช้าหลังจากที่ตรวจเสร็จแล้วปุ๊บถอดเครื่องแล้วก็สามารถกลับบ้านได้เลยค่ะ ภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับก็มีวิธีการรักษาที่ค่อนข้างหลากหลาย ก็ต้องแล้วแต่รายบุคคลไป ต้องมาดูอีกทีนึงว่าเป็นระดับที่น้อย ปานกลาง หรือมาก จริงๆแล้วเครื่อง ซี แพป เป็นการรักษาหลักในคนไข้ที่มีเรื่องของภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ จะเหมือนใช้เป็นแบบแรงลมอากาศนะคะ เข้าไปเปิดช่องคอหรือว่าช่องจมูกในขณะที่คนไข้หลับทำให้มีลมอากาศเข้าไปได้เป็นปกติ นอกจากนี้ก็อาจจะมีปัญหาว่ามีปัญหาตรงไหน เช่นถ้ามีเรื่องของในจมูก ก็จะต้องดูว่ามีเรื่องของการผ่าตัดจมูกจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน นอกจากเรื่องของการผ่าตัดก็จะมีการใส่อุปกรณ์หรือว่า oral appliance หรือว่าทันตอุปกรณ์ก็จะสามารถช่วยได้ค่ะ ความสำคัญของการตรวจ sleep test จะสามารถบอกได้ว่าในขณะที่คนไข้หลับคนไข้มีปัญหาอะไรบ้าง อาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องของภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ อาจจะเป็นจากสาเหตุอื่นๆได้ เช่นเป็นการป้องกันไม่ให้มีเรื่องของความดันที่มันสูง เรื่องของภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจ หรือว่าโรคหลอดเลือดสมอง หรือว่ากระทั่งเรื่องของ metabolic syndrome ด้วยค่ะ ซึ่งในทีมของโรงพยาบาลสุขุมวิทนะคะ ของเราก็มีทีมอาจารย์แพทย์พร้อมครบทุกสาขาที่จะเข้ามาให้การรักษาได้เต็มที่ค่ะ
เช่นเดียวกันนะครับ ท่านที่อาจจะไม่ได้นอนกรนแล้วก็มีภาวะอ่อนเพลียตอนตื่นนอนเช้า แล้วก็ง่วงเหงาหานอนไป น่าจะพบแพทย์ครับ มีโอกาสได้ทำ sleep test ให้แน่ใจเลยว่าใช่ไม่ใช่ แล้วเดี๋ยวก็มาว่ากันในการรักษาอีกทีโรงพยาบาลสุขุมวิทมีการดูแลในเรื่องนี้พร้อมไว้แล้วครับ พักสักครู่หนึ่งอุ่นใจใกล้หมอจะนำเสนอในเบรกที่สองต่อไปครับ กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในเบรกที่สองนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นเรื่องที่โรงพยาบาลสุขุมวิทมีความภูมิใจในการนำมาเสนอจริงๆเลย เพราะว่าเป็นเรื่องของการดูแลผู้ที่เขา เกิดภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ช่วงนี้ก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ได้รับฟังข้อมูลคำอธิบายจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ทันตแพทย์หญิงเปรมทิพย์ ชลิดาพงศ์ผู้ชำนาญการทางด้านทันตเวชศาสตร์การนอนรับรองว่าได้ประโยชน์แน่ๆครับ
ผู้ป่วยเพศหญิงนะคะ อายุ หกสิบสอง ย่าง หกสิบสาม ปี ถูกส่งตัวมาจากอาจารย์ทางด้านการนอนนะคะ เพื่อที่จะมาปรึกษาเรื่องการใส่ทันตอุปกรณ์ เพื่อรักษาเรื่องภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้น แพทย์ก็ได้ให้คนไข้ตรวจการนอน แล้วก็พบว่าคนไข้ก็จะมีภาวะการหยุดหายใจขณะหลับ ค่าของการหยุดหายใจเนี่ยก็ค่อนข้างรุนแรง แพทย์ก็ได้ลอง ให้การรักษานะคะ อันดับแรกเนี่ยก็ให้คนไข้ลองใส่เครื่องอัดอากาศแรงดันบวก หรือที่เราเรียกชื่อว่า ซี แพป หลังจากคนไข้ที่ได้ใส่แล้วเนี่ย คนไข้รู้สึกว่าไม่สามารถจะปรับตัวกับเครื่องอัดอากาศแรงดันบวกได้นะคะ คนไข้ก็ไม่สามารถจะใส่เครื่องได้ แพทย์ก็เลยส่งมาปรึกษาทันตแพทย์นะคะ ว่าให้ลองทำเป็นเครื่องมือ อ่า เรียกว่าทันตอุปกรณ์ สวมในช่องปากเพื่อช่วยรักษาภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้น ทันตอุปกรณ์นะคะ เป็นอุปกรณ์สวมที่ฟันบนและก็ฟันล่าง จะช่วยยื่นขากรรไกรล่างเนี่ยให้ยื่นออกมาด้านหน้า จะทำให้ช่องของทางเดินหายใจเนี่ยมันก็ ก็จะเปิดกว้างขึ้น เพราะว่าขากรรไกรของเราเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของทางเดินหายใจ ทางเดินหายใจกว้าง ทำให้เวลาหายใจเนี่ยอากาศเข้าได้เยอะขึ้น ดังนั้นการรักษาด้วยอุปกรณ์แบบนี้มันทำให้หนึ่งคนไข้หายใจได้ดีขึ้น แล้วก็เสียงกรนน้อยลง เครื่องมือก็จะมีสองชิ้นนะคะ ชิ้นหนึ่งสวมที่ฟันบน อีกชิ้นหนึ่งสวมที่ฟันล่าง แล้วชิ้นบนกับชิ้นล่างเนี่ยมันจะมีตัวเรียกว่าต่อเชื่อมกันในลักษณะที่จะทำให้ขากรรไกรล่างของเราเนี่ยมันยื่นด้านหน้า แล้วก็เวลาตอนนอนหลับเนี่ยมันไม่หย่อนตกเข้าไปในคอเพื่อคงสภาพของทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยให้มันเปิดกว้างอยู่ ทันตแพทย์นะคะที่จะทำเครื่องมืออย่างนี้ได้เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องได้รับการฝึกอบรมให้ทำเครื่องมืออย่างนี้เป็น แล้วก็ให้แก้ไขปัญหาที่อาจจะเป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้น คือเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมให้คนไข้ และคนไข้ได้สวมสบาย แล้วก็รู้สึกว่าไม่ทำให้เกิดปัญหาอะไรกับผู้ป่วย การรักษาโรคหยุดหายใจขณะหลับ มันจะมีหลายวิธีการน่ะนะคะ เครื่องอัดอากาศแรงดันบวกขอบอกก่อนว่ามันดีนะคะ เขาบอกว่าคนไข้บางทีถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ที่ไม่สามารถที่จะสวมตัวเครื่องอัดอากาศแรงดันบวกได้ ทีนี้พอสวมไม่ได้เนี่ยค่ะ แล้วคนไข้ก็ทิ้งไปเลย แล้วไม่ยอมรักษาต่อ คือทันตอุปกรณ์นี่แหละค่ะ จะเป็นตัวมาช่วยทดแทนได้ ในคนไข้บางกลุ่มนะคะ อาจจะใช้เครื่องอัดอากาศแรงดันบวกได้ดีแหละค่ะ แต่ว่าบางทีเนี่ยเขามีความจำเป็นต้องเดินทางบ่อย ก็จะขอมาทำเครื่องมือเป็นแบบทันตอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่ง เอาไว้สวมเวลาที่เราเดินทางไปไหนมาไหน และนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ย ตัวทันตอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถจะใช้ร่วมกันกับการรักษาวิธีอื่นๆได้หมดเลยค่ะ
อาจารย์บอกเหมือนแบบว่าเหมือนดัดฟันนะใส่ทุกคืนตอนแรกเขาก็จะมีปวดมีเจ็บมั่งแล้วก็จะเมื่อยแต่ว่าพอใส่ไปได้ไม่กี่อาทิตย์ก็ก็จะปกติอะค่ะถ้าไม่ได้ใส่นี่จะรู้สึกว่าหลับไม่ค่อยลึกนะคะเราจะรู้สึกว่าถ้าเราใส่เนี่ยเราแบบหลับสนิทไปเลยเราจะหลับรวดเดียวเลยนะคะโอ้สบายมากเลย <laughs> ก็จะสดชื่นกว่าเดิมมากอะค่ะ
ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสนำข้อมูลคำอธิบายจาก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทันตแพทย์หญิงเปรมทิพย์ชลิดาพงศ์ซึ่งเป็นแพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านของทันตเวชศาสตร์การนอนมาอธิบาย ก็ติดตามรายละเอียดได้เพิ่มเติมต่อไปจากอุ่นใจใกล้หมอโดยโรงพยาบาลสุขุมวิทจะมีข้อมูลที่น่ารู้น่าสนใจได้ประโยชน์มานำเสนอที่ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี วันพุธบ่ายโมงห้าสิบพบกันตรงนี้นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ